การศึกษาไทยผิดตรงไหน หรือเราควรถามใหม่ว่ามัน เหมาะสม แล้วหรือยัง ถ้าเราให้เด็กทุกคนเดินทางด้วยถนนเส้นเดียว แล้วบอกว่า ใครเดินเร็วถึงเส้นชัยก่อนคือคนเก่ง แบบนั้น แฟร์ไหม หลายคนอาจคุ้นเคยกับระบบที่บอกเราว่า เรียนให้เก่งสอบให้ผ่านแล้วจะมีอนาคต แต่เคยสงสัยไหมว่าคำว่าเก่ง ในระบบแบบนี้หมายถึงอะไรกันแน่ ถ้าเด็กคนหนึ่งจดจำสูตรคณิตศาสตร์ได้แม่นยำแต่ไม่เข้าใจว่ามันเกี่ยวอะไรกับชีวิตจริง เขาคือคนเก่ง หรือคนท่องเก่ง แล้วถ้าเด็กอีกคนตั้งคำถามว่า เราจะเอาความรู้นี้ไปใช้ทำอะไร เขาคือนักคิด หรือเด็กที่ตั้งคำถามมากเกินไป เราไม่ได้จะบอกว่าการท่องจำไม่ดี เพราะในทุกสังคม พื้นฐานคือสิ่งจำเป็น แต่คำถามคือ ระบบการศึกษาควรหยุดอยู่ที่พื้นฐาน หรือควรเปิดให้คนปีนขึ้นไปสูงกว่านั้น ในบางประเทศเช่น ฟินแลนด์ เด็กไม่ถูกจัดอันดับด้วยคะแนนสอบ แต่ถูกประเมินจากความเข้าใจความคิดสร้างสรรค์และการร่วมมือกัน พวกเขาไม่ได้เชื่อว่าคนเก่งต้องเหมือนกัน แต่เชื่อว่าแต่ละคนมีความถนัดเฉพาะตัวที่ควรถูกบ่มเพาะต่างกัน เราไม่จำเป็นต้องลอกใครทั้งหมด เพราะบริบทของไทยก็มีเงื่อนไขหลายอย่างที่ต่าง แต่คำถามคือ ในระบบที่มีอยู่ตอนนี้เราเปิดพื้นที่ให้ ความหลากหลายของคน พอแล้วหรือยัง แล้วเราเคยฟังเสียงของครูบ้างไหม พวกเขาอาจไม่ได้อยากสอนแบบเน้นคะแนน แต่ติดกรอบของหลักสูตรเวลาจำกัดหรือภาระอื่นๆ ถ้าเราจะพัฒนาอะไรสักอย่าง เราอาจไม่ควรถามแค่ เด็กควรเรียนอะไร แต่ควรถามด้วยว่า ครูควรมีสิทธิ์ออกแบบการสอนแค่ไหน เพราะสุดท้าย การศึกษาไม่ได้สร้างแค่คนให้สอบผ่าน แต่มันกำลังปั้น มนุษย์ แล้วมนุษย์แบบไหนกันแน่ ที่เราต้องการให้เติบโตในสังคมนี้ แล้วในระบบที่เด็กหลายคนต้องติวเพื่อคะแนนโอเน็ตมากกว่าจะเข้าใจชีวิตจริง เราหวังให้เขาเข้าใจโลกหรือเข้าใจแค่ข้อสอบ ถ้าคนทุกคนต้องเรียนทางเดียวแล้วจะมีนักประดิษฐ์นักดนตรีหรือหมอได้ยังไง ถ้าเราให้คนทุกคนปีนต้นไม้ แล้วบอกว่าใครปีนเร็วที่สุดคือคนเก่ง แบบนั้นเหมาะสมกับคนที่เกิดมาเพื่อว่ายน้ำไหม เราอาจต้องกลับมาถามใหม่ว่า การศึกษาแบบเดียวใช้กับคนที่ต่างกันได้จริงหรือ ลองดูแต่ละศาสตร์สิครับ วิทยาศาสตร์ต้องการคนตั้งคำถาม ถ้าเราสอนให้เด็กเชื่อทุกอย่างที่ครูพูดโดยไม่ถาม แล้วใครจะเป็นนักวิจัยรุ่นใหม่ ดนตรีต้องการคนที่ฟังมากกว่าพูด แต่การศึกษาที่เน้นพูดหน้าห้องทำให้เด็กเงียบๆหลายคนถูกมองว่า ไม่มีศักยภาพ ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าระบบนี้ไม่เข้าใจคุณ คุณไม่ได้คิดไปคนเดียว เรามาช่วยกันออกแบบการศึกษาที่เข้าใจมนุษย์ได้ไหม วิศวกรรมต้องการการทดลองผิดถูก แต่การบ้านบางแบบทำให้เด็กกลัวความผิดพลาด จนไม่กล้าลองอะไรใหม่ๆ ศิลปะเติบโตจากความแตกต่าง แต่การศึกษาแบบเดียวกันทุกห้องเรียนทำให้เด็กบางคนคิดว่าตัวเอง ไม่ปกติ ทั้งที่เขาแค่ ไม่เหมือนใคร มนุษยศาสตร์ตั้งอยู่บนคำถามปลายเปิด แต่หลายห้องเรียนคำตอบเดียวเท่านั้นที่ถูก แล้วความคิดอิสระจะเติบโตได้ยังไง กฎหมายสอนให้ตีความ แต่ถ้าเด็กถูกฝึกแค่จำตามบทโดยไม่มีพื้นที่ถกเถียง วันหนึ่ง ผู้พิพากษาจะกลายเป็น เครื่องพิมพ์คำพิพากษา หรือเปล่า เศรษฐศาสตร์ต้องการสมมุติฐานและการตั้งโมเดล แต่ถ้าระบบสอนแบบเดียวกับคณิตศาสตร์พื้นฐาน แล้วความซับซ้อนของโลกจะถูกแปลความอย่างไร จิตวิทยาและปรัชญา ต้องการการฟังคนอื่นการสังเกตการเข้าใจ แต่ในห้องเรียนที่เน้นการพูดหน้าชั้นเพียงคนเดียว จะฝึกการฟังอย่างลึกซึ้งได้อย่างไร แพทยศาสตร์ การแพทย์ไม่ได้ต้องการแค่คนจำแม่น แต่ต้องการความเห็นอกเห็นใจ และการตัดสินใจใต้ความกดดัน แล้วระบบที่ให้เด็กจำเนื้อหา หนึ่งพัน หน้า ได้ฝึกหัวใจของแพทย์มากแค่ไหน เทคโนโลยี นวัตกรรม คนคิดนวัตกรรมไม่ใช่คนท่องจำ แต่คือคนที่กล้าลองผิดล้มเหลว และตั้งคำถามกับสิ่งที่มีอยู่ แล้วในระบบที่ไม่ให้โอกาสลองผิดเลย จะมีใครกล้าคิดนอกกรอบได้ยังไง เกษตรศาสตร์ สิ่งแวดล้อม การเข้าใจโลกธรรมชาติต้องใช้เวลาสังเกตและลงมือทำจริง แล้วระบบที่ให้คะแนนแค่การนั่งในห้องเรียน จะทำให้เราได้ นักอนุรักษ์ หรือแค่ คนรู้ว่าต้นไม้มีกี่ใบ รัฐศาสตร์ ความมั่นคง ผู้นำประเทศต้องเข้าใจ คน และผลกระทบจากนโยบาย แต่ถ้าเราไม่เปิด แต่มันคือการเข้าใจคนสร้างทีมและตัดสินใจในโลกจริง แล้วระบบที่ให้คะแนนแต่การเขียนแผนธุรกิจบนกระดาษ จะสร้างผู้นำธุรกิจแบบไหน ศาสนา จริยธรรม การศึกษาไม่ควรผลิตแค่ คนทำงานเก่ง แต่ควรบ่มเพาะ มนุษย์ที่รู้ผิดชอบชั่วดี แล้วระบบที่ให้คะแนนเฉพาะคำตอบที่ถูก เคยให้คะแนน ความเข้าใจในหัวใจมนุษย์ บ้างไหม นี่ไม่ได้หมายความว่าระบบเดิม ผิด แต่มันอาจเหมาะกับบางคน และอาจไม่พอสำหรับอีกหลายล้านคน ถ้าเราคิดว่าการศึกษาเป็นเหมือน รองเท้า จะมีสักกี่คนที่ใส่ไซส์เดียวกัน ได้พอดี ระบบที่ดีอาจไม่ใช่ระบบที่ทำให้ทุกคนเหมือนกัน แต่เป็นระบบที่ทำให้แต่ละคนเต็มศักยภาพของตัวเอง ต่างหากคำถามจึงไม่ใช่แค่ว่า ระบบเก่าผิดไหม แต่เป็นคำถามว่า ระบบเดียวกันใช้ได้กับความหลากหลายของมนุษย์หรือเปล่า สุดท้ายแล้ว ถ้าการศึกษาคือการสร้างมนุษย์ เราก็ควรถามว่า มนุษย์แบบไหนที่เราต้องการ คนที่จำได้ทุกสูตร หรือคนที่เข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่นและกล้าเปลี่ยนโลก